Yo, man, you should, you you know what I say, man? You you know what I say is when when I when I'm alone and in a room, so I gonna fuck so I fucking gas. I, I don't I don't know what to do, so I I miss uh it's uh Christmas Day. So you know what I say? Uh, what the fuck my mind? I, I don't know talking.
อยู่ในวันคริสต์มาสที่ไม่มีเธออยู่และฉันเองก็พอจะรู้อาการว่าตัวฉันเองคงไม่ไหวฉันบอกเลิกเธอเองแต่เป็นใจฉันที่ไว้อยู่ในวันคริสต์มาสที่ไม่มีเธออยู่และเธอก็คงไม่รู้ฉันนั้นออกมาพร้อมหัวใจที่หาย Wish you get a nice Christmas day short day Get a nice Christmas day, shorty. Wish you get a nice Christmas day, shorty. Get a nice Christmas day, shorty. Wish you get a nice Christmas day, shorty. ฉันขอโทษที่ฉันเดินคิดมากไป ในวันที่เธอต้องการที่จะพักใจ อีกหนึ่งปีฉันก็คงจะต้องไป ทำไมถึงต้องเป็นเธอไม่เข้าใจ ปกติฉันดูหญิงอื่นออก อาจจะเป็นเพราะเธอคือคนที่ชอบมานานแล้ว ฉันเลยดูเธอไม่ออก เธอไม่ค่อยแสดงออก Sometimes I feel what about you care about me. Such as your smile, such as you hold my hand to by your side, such as your text on I G and stick a lie I, I, uh.
Such as you smile to buy a side.
เธอก็เป็นของเธอแบบนี้ ดูนิ่งเงียบก็แอบน่ารัก ฉันคิดว่าเธอไม่อยากทัก ฉันแม่งคิดไปเองทั้งนั้น และสมองนั้นมันคิดไปไกล ถึงจะรับรู้สิ่งที่เธอให้มา ฉันแค่เธอมากรู้ไหม ฉันคิดว่าเธอไม่อยากคุย So I thought that I gotta leave because I don't want you worry. I want away even if I miss every day high school that I peep. So I thought that I gotta leave because I don't want you worry. I want away even if I miss every day high school that I peep. เอ่อปี สองพันยี่สิบสอง วันคริสต์มาสก็ขอให้แกแบบว่าสุขภาพดีนะ เออ อยู่ในวันคริสต์มาสที่ไม่มีเธออยู่และฉันเองก็พอจะรู้อาการว่าตัวฉันเองคงไม่ไหวฉันบอกเลิกเธอเองแต่เป็นใจฉันที่ไว้อยู่ในวันคริสต์มาสที่ไม่มีเธออยู่และเธอก็คงไม่รู้ ฉันนั้นออกมาพร้อมหัวใจที่หาย Wish you get a nice Christmas day, short day.
Shorty, shorty, shorty.